สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์นะครับ ในวิชาสุขศึกษา ของชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่สามการสร้างเสริมสุขภาพ พอพาน สี่จุดหนึ่ง ปปา สามทับสอง จำแนกอาหารหลักห้าหมู่นะครับ ตัวชี้วัดที่สองนะครับจำแนกอาหารหลักห้าหมู่นะครับ เราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลย อ่าสไลด์ต่อไปก็คือจำแนกอาหารหลักห้าหมู่ต่อนะครับ เรามาดูหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่หนึ่งมีชื่อว่าโปรตีนนะครับ โปรตีนก็จะพวกอะไร เนื้อสัตว์ต่างๆ นม ไข่ ถั่ว อาหารหมู่นี้ก็จะให้สารอาหารประเภทโปรตีนทำให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของ ร่างกายนะครับ เราไปดูสไลด์ต่อไปนะครับ ต่อไปเรามาดูอาหารหมู่ที่สอง อาหารหมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรตนะครับ ก็มีจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมัน อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่ให้พลังงานแก่ร่างกายของคนเรานะครับ ต่อไปเราดูสไลด์ต่อไปกันเลยครับ สไลด์ต่อไปก็คืออาหารหมู่ที่สามนะครับ หมู่สามก็คือเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะครับ จำพวกผักต่างๆนะก็อาหารหมู่นี้ก็จะให้พวกสารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามินนะครับ ซึ่งช่วยสร้างความต้านทานโรคทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติและผิวพรรณดีนะครับ เราไปดูสไลด์ต่อไปกันเลยครับ สไลด์ต่อไปเป็นอาหารหมู่ที่สี่แล้วนะครับ นักเรียน อาหารหมู่ที่สี่ก็เป็นจำพวกวิตามินนะมี วิตามินนะครับ ก็ได้แก่ผลไม้ต่างๆ อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทเกลือแร่และวิตามินนั่นเองนะครับ ช่วยบำรุงสุขภาพสร้างความต้านทานโรคทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติ ต่อไปเราดูสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปเป็นอาหารหมู่ที่ห้าแล้วนะครับโรงเรียนเป็นอาหารหมู่สุดท้ายแล้ว อาหารหมู่ที่ห้าก็คือไขมัน ก็น้ำมันจากพืชและสัตว์มะพร้าวเนยงา อาหารหมู่นี้จะให้สารอาหารประเภทไขมัน ซึ่งให้พลังงานแก่ร่างกายและทำให้ร่างกายนั้นอบอุ่นนะครับ เรามาดูสไลด์ต่อไปกันเลยนะครับ สไลด์ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดแล้วเป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับนักเรียน คำสั่งให้เรียนตอบคำถามความรู้เรื่องการจำแนกอาหารหลักห้าหมู่มีทั้งหมดอยู่สามข้อ ข้อที่หนึ่งการจำแนกอาหารมีกี่หมู่และอะไรบ้าง ข้อที่สองการจำแนกอาหารหมู่ที่หนึ่งคืออะไร ข้อที่สามการจำแนกอาหารหมู่ที่สามคืออะไรนะครับ ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะ ถ้าไม่มีสมุดใช่ไหมนักเรียนก็ใส่ไว้ในกระดาษเทปนะ แล้วมาส่งอาจารย์เอกในวันที่เราเปิดเรียนกัน โอเคไหมครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับนักเรียน สวัสดีครับ